สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ จะชวนเพื่อนๆทำอันนี้อีกแล้วค่ะ ทำของกินเล่น ทำพอดีได้กระท้อนมา ได้กระท้อน เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อน ถ้าเราจะทำกระท้อนทรงเครื่องนะคะ อันนี้เป็นกระท้อนที่ปอกแล้ว แล้วก็เอาแช่น้ำเกลือกับน้ำมะนาวไว้เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ดำนะคะ สีเขาจะสวยมาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำตัวกระท้อนทีหลัง เดี๋ยวจะเคี่ยวน้ำมันไว้ก่อนเนาะ เอานี้ออกก่อนค่ะ โอเค ทีนี้เราจะเคี่ยวน้ำก่อน เคี่ยวน้ำก็ง่ายๆเลยค่ะ ทำแบบง่ายๆแต่อร่อยค่ะ ใส่น้ำลงไป อันนี้ก็กะเอานะคะ เพราะว่า เพื่อนๆจะทำเยอะทำน้อยก็ทำ เนี่ย อันนี้ใส่น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งอะ มันจะอร่อยตรงน้ำเชื่อมนี่แหละ เดี๋ยวใส่กระปุกไว้ได้ เดี๋ยวกว่าเราจะเคี่ยวให้เขาแห้งไปอีก อันนี้ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีก ทำอะไรก็ไม่ตวงไม่เติงให้หน่อย โอเคไหม เอาใหม่ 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 เราจะตวงยังไงดี ตวงกับแก้ว โอ้นี่ไง มันมี ถ้วยตวงอยู่พอดีเลย โอเค เราจะตวงกับถ้วยตวงนะคะ ว่าเราใช้น้ำเท่าไหร่ ส่วนมากอาจจะไม่ค่อยตวงค่ะ จะกะกะเอา 1 2 3 4 5 6 7 ใส่ไปเลย8เผื่อเขาจะ งวดลงมาอีกเนาะ ใส่ไป8ถ้วยนะคะ ช่วยกันจำนะคะ ทีนี้ก็เป็น น้ำตาล แต่เพื่อนๆจะใช้น้ำตาลปี๊บได้นะคะ พอดีที่บ้านไม่มีน้ำตาลปี๊บก็จะใช้น้ำตาลทรายที่เขาไม่ขัดสีนะคะ 1 2 3 3กับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ทีนี้ก็เป็นกะปิค่ะ กะปิเพื่อนๆมีกะปิอร่อยอะไรยังไงก็ใช้ไปนะคะอันนี้กะปิมี ใช้กะปิเซเว่น ใช้กะปิเซเว่นเป็นกระปุก ใส่ไปเลยค่ะ1กระปุก โอ้ย ใส่ไปเลยค่ะ1กระปุก เดี๋ยว หาถ้วยเล็กๆมาใบหนึ่งสิ เราจะละลายกะปิก่อนนิดนึงค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะคนยาก อุ้ย กระเฉาะไปนู่นละ เห็นไหมคะ โอเคเห็นอยู่ ล้างลงไปเลย จะได้ โอเค คนค่ะ เดี๋ยวจะมีคนบ่นว่ามันเหม็นเหม็นนะมาม่ามันเหม็นมากค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ1ก่อน หอมกะปิอยู่นะ ใส่ให้หมด ใส่กระปุกอีกครึ่งนึงนะคะ ถ้าใช้กะปิดีๆมันก็จะหอมเนาะ อันนี้ก็กะปิดีเหมือนกันแหละ มันก็หอมเหมือนกันแหละ กะปิค่ะ จะช้านิดนึง โอเค เพื่อนๆละลายกะปิ แล้วก็ ละลายกะปิ แล้วก็ เนี่ย จะแอบใส่กุ้งแห้งไปเลยนิดนึง นิดเดียวนะคะ เขาไม่ใส่กันหรอกค่ะ แต่วันนี้จะใส่ ไปชิดนึง ใส่ให้เขาหอมๆ ใส่มะพร้าวคั่วลงไปนิดหน่อย บอกแล้วเขาไม่ใส่กันหรอกค่ะ แต่นี่อยากใส่ เขาไม่ใส่กันหรอกค่ะ แต่อยากใส่ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ อันนี้เป็นรากผักชี รากผักชี กับถั่วลิสงตำค่ะ กับตะไคร้นิดนึง ตะไคร้นิดนึง อันนี้เราจะใส่ไปเลย รากผักชี กับตะไคร้นิดนึง จริงๆถ้ามีข่าจะใส่ข่าค่ะ แต่ข่าไม่มีที่บ้านวันนี้ ก็เลยมีตะไคร้ก็เลยเอาตะไคร้มาตำนิดเดียวค่ะ ไม่เยอะ แอบชิมความหวาน หวานได้แล้ว เดี๋ยวเค็มเราค่อยมาปรุงกันอีกทีตอนชิมสุดท้าย ตอนนี้เพื่อนๆเอาไปเคี่ยวนะคะ เคี่ยวให้เขางวด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เปิดไฟอ่อนๆ เคี่ยวไป รอบแรกก็เปิดไฟแรงก่อนนะ พอเขาเดือดเราก็จะเปิดไฟอ่อนๆ ให้หลีๆเขาก็เคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวไปจนงวด แล้วจนน้ำเขาข้น เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเค ระหว่างที่เรารออะไรนะคะ รอไอ้นั่นอะเรียกไม่ถูก <laughs> รอน้ำเชื่อมเราอะก็เคี่ยวไปเรื่อยๆยังไม่ได้นะคะ เรามาทำไอ้ ฝานไอ้นี่กัน ฝานกระท้อนกันค่ะ ก็ทำอย่างเงี้ยนะคะ เฉาะไป อันนี้เป็นน้ำเกลือกับน้ำมะนาว อันนี้จะเป็นน้ำเกลือเฉยๆนะคะ เนี่ยเพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำอันนี้ไว้ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ทำให้หมดค่ะ เอามาค่ะ เราจะมากดไอตัวกระท้อนกัน กดให้เขาเป็น เราไม่มี ใช้มือกดนี่แหละค่ะ ค่อยๆคลึงเขาลงมา เห็นไหมคะ อาจจะเป็นสวยๆแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำเปล่าค่ะ หัวมันหางมันอยู่ตรงไหน หัวมันหางมัน หัวมันค่อยๆเอามือจับไว้ตรงนี้นะคะ เอาลูกตรงๆเนาะ มันจะได้ออกมา เห็นโป๊ะแม่หก จะได้เห็นถนัด อันนี้หัวมันด้านหัวมันแล้วก็วาง ใช้มือจับมันไว้อย่างนี้ แล้วก็เอามือกด แล้วก็หมุน ค่อยๆหมุนนะคะ ใช้เวลานิดนึง อย่าไปกดทีเดียวพลืดนะคะ กดทีเดียวพลืดแล้วแตกเลยนะ เนี่ยมันก็จะเริ่มเป็นขยายลายเห็นไหม ใช้น้ำหนักกดลงไปแล้วก็หมุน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 ไปด้วย ใช้มือหมุนหมุนไปด้วยค่ะ อันนี้เราจะประคองไว้ไม่ให้เขาแตกไง ค่อยๆหมุนไปค่ะ เห็นไหมถ้าเรากดลงทีเดียวแบบใจร้อน โอ๊ยโทษค่ะ แบบใจร้อนมันก็จะแตกเลยเห็นไหม มันก็จะไม่สวย เห็นไหมเอ่ย สวยนะคะ แช่น้ำไปค่ะ เนี่ย หมุน กดลงไปแล้วก็หมุน กดหมุน กดหมุนนะคะ มือดันด้วย ดันลงไป กดมันลงไปแล้วก็หมุนด้วย ค่อยๆทำนะคะ เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะเป็นทรงของเขา ค่อยๆแต่งค่ะ ถ้าทำกินเอง แต่ถ้าทำอันนั้นเขาต้องใช้อะไรนะหนักๆ ใช้เป็นเขียงเป็นอะไร กดๆไป อันนี้จะทำกินเองนิดๆหน่อยๆ เราก็ใช้มือนี่แหละ กดเพื่อเขา จะได้เวลาเราราดซอสลงไปมันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อกระท้อนของเรานะคะ มันจะได้ฉ่ำๆมันจะได้อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆกดให้หมดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำซอสอย่างเดียวตอนนี้รอน้ำจิ้มมันอย่างเดียว น้ำราด โอเค เดี๋ยวรอน้ำราดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ยังไม่งวดเลย น้ำยังไม่แห้งเลย เคี่ยวนานมากค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ โอเค เห็นไหมคะ เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่ง อาการที่ว่าพอแล้วก็คืออย่างนี้นะคะ ฟองเขาเห็นไหม ฟองเขาจะละเอียดฟูๆขึ้นมาอย่างนี้คือเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะปิดไฟค่ะ ปิดไฟนะคะ เนี่ยฟองเขาจะละเอียดนะคะ แล้วก็จะหนืดๆละ เอาแค่นี้พอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยเคี่ยวไปนานๆ เดี๋ยวมันจะเป็นแข็งไป เวลามันเย็น อันนี้กำลังดี เนี่ย ฟองเขาจะฟอดและละเอียดเลยนะคะ โอเค ปิดไฟไว้แล้วก็พักให้เย็นเดี๋ยวมาจัดกันค่ะ นี่ค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดของกระท้อนทรงเครื่องของเรา อันนี้กระท้อนที่ว่าเฉาะๆไว้แล้วก็แช่น้ำแล้วก็บีบน้ำออกแล้วก็อันนี้เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ก็เลยสีก็จะคล้ำนิดนึงแต่มันมี2,000นะคะ อันนี้กระท้อนธรรมดา ไม่รู้เรียกพันธุ์อะไร แต่อันนี้เป็นกระท้อนห่อไหมที่เขาเรียกกระท้อนปุยฝ้ายอ่ะ มันก็เลยจะสีขาว อันนี้เป็นกระท้อนบ้าน เนื้อจะแข็งๆนิดนึง อันนี้จะนุ่มๆ ถ้าเป็นปุยฝ้ายน่าจะอร่อยกว่า แต่ยังไม่ได้ชิมนะคะ แต่น้ำอันเนี้ยชิมแล้วอร่อย ความเผ็ดความอะไรนี้ก็คือเพื่อนๆก็สามารถ เพิ่มไปได้นะคะ ในตามที่ตัวเองชอบ เดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยค่ะ เอามาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงกัน เอากระท้อนห่อเนี่ยแหละเนาะ เอ้ยกระท้อนปุยฝ้ายเนี่ยแหละเนาะ หนึ่งลูก แล้วก็กระท้อนธรรมดาหนึ่งลูก ได้ไหมเอ่ยเสียดาย ส่วนตัวแล้วอะชอบราด ซอสลงไปแล้วให้เขาชุ่มๆก่อนแล้วค่อยมากินมันจะอร่อย มันจะเข้าไปในเนื้อเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ มันทำได้สองอย่าง คือจะปรุงเครื่องไปเลย ปรุงน้ำซอสเนี่ยน้ำราดเนี่ยปรุงใส่พริกไปเลยก็ได้แต่จะเอาพริกมาใส่ทีหลังก็ได้ แต่ส่วนตัวคืออยากใส่ พริกลงไปเลย เพราะว่าเราจะได้คนให้มันเข้ากัน แต่ถ้าเราเอาพริกมาวางไว้ข้างๆเฉยๆอ่ะเวลาเรากินอ่ะมันไม่ได้มันบางคนเขาก็ไม่คนใช่ไหมไม่คนให้มันเข้ากัน ฉะนั้นก็คือเราจะทำ พริกใส่ในถ้วยน้ำจิ้มของเราแล้วมาราดเลยนะคะ โอเค ตักออกมานี่อันนี้จะตักในหม้อ ราดให้ฉ่ำๆ นี่ค่ะ อันนี้จะใส่พริกลงไปเลย อันนี้ออกไปก่อนเนาะ เราไม่ได้ใช้แล้ว ใส่แค่นี้ เพิ่มพริกป่นอีกนิดหน่อย มะพร้าวนิดหน่อย ถั่วลิสงนิดหน่อย เพราะว่าอันนี้เราจะมาเพิ่มทีหลังไงคะ กุ้งแห้งนิดหน่อย คนค่ะ เนี่ย สีสันเขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ พริกสีแดงไหม อึ๊บ มีแดงๆ พอคนเสร็จแล้วลองชิมดูนะคะว่ามันปลาแรมไหม เผ็ดขนาดนี้กำลังดี สำหรับคนไม่กินเผ็ดนะ โอเค เราจะมาราดเลยนะคะ ราดให้ชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ให้เขาซึมเข้าไปในเนื้อกระท้อนเลย พยายามแทรก ให้น้ำซอสเขาเข้าไปข้างในเยอะๆ เข้าไปอยู่ข้างในเยอะๆ จะได้อร่อยนะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องเพิ่ม มือเลยนะคะทีนี้ <laughs> ใส่เข้าไป อัดให้แน่นๆนะ เดี๋ยวว่าอีกทำไมใช้มือเมื่อกี้ใช้ช้อน โอเค จุกๆไปเลย กุ้งแห้งนี่กุ้งแห้งแท้ๆเลยนะเนี่ย กุ้งแห้งเอามาตำ กุ้งแห้งเป็นตัว แบบ ตัวใหญ่ๆเลยเอามาตำหมอ ไงคะ ฉ่ำหรือยัง พริกป่นโรย ตรงนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง ทีนี้ก็มะพร้าวค่ะ ทรงเครื่องไงต้องใส่เยอะๆ มะพร้าวคั่ว พอ เสร็จแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จ <laughs> หอมแดง ใส่ตรงนี้หอมแดงนิดนึงเผื่อเขาเอาไปคลุกคลุก แล้วก็จะโรยข้างบนนิดนึง นิดเดียวค่ะ แต่งเฉยๆอันนี้ พริกติดมืออีกแล้ว ขอสีแดงหน่อยพริก อยู่ตรงนี้สีแดง โอเค ถือว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเขา มันลูกหนึ่งมันหลายบาท ทำกินเองนะคะ น้ำซอสนี่ อันนี้น้ำซอสเนี่ยเป็นทำเป็นน้ำซอสเมี่ยงคำได้ด้วยนะคะ เพราะเครื่องปรุงเขาอะมันคล้ายๆกับ เมี่ยงคำอยู่แล้ว มันมีหอมแดง มันมีพริก มันมีเพียงแต่ขาดขิงไปแค่นั้นเอง ถ้าเป็นเมี่ยงคำนะคะ มีกุ้งแห้ง มีถั่ว มีครบทุกอย่างเหมือนกันเลย โอเค หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ